แล้วสรุปเราจะขึ้นเลยป่ะวันนี้หรือว่ายัง
พี่โจอยู่ไหนก่อน
พี่โจ
พี่โจนเขา
ภารกิจไง
อ๋ออ๋อภารกิจเที่ยงคืน
เอา
แต่ว่าเขาบอกส่งรายชื่อได้นะ
แรก สิบสล็อตแรกอ่ะ เดี๋ยวนะ
หม่องแทนผมก่อนได้เลยนะผมสบายมาก
ผมด้วย สบายสบายเลย ชิว
สบายมาก ผมคนแรกก็ได้หรือว่าไงก็ได้หรือไม่ต้องก็ยังไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะได้แบบถั่วๆไงหมายถึงว่ายังไม่ขึ้นก็ได้หรือจะขึ้นเลยก็ได้หรือยังไงก็ได้ผมก็ค่อนข้างสบาย
ไม่มีประโยชน์
กูเกลียด
พี่ขึ้นคนที่สิบเอ็ดพี่ตีสิบเอ็ดเหรียญนะพี่ตั๊ด
พร้อมพี่พร้อมอยู่แล้วตีช้าหน่อยก็ได้พี่ได้หมดเลย
พี่อยากเล่นอยากเล่น
เลิน
หรืออยากเล่น
พี่โดนเฮียสั่งตีหกสิบเหรียญเนี่ย
อ๋อขึ้นคนที่หกสิบเลยเหรอ
หกสิบพี่
ยังไม่รวมไอเหรียญเอาไว้ขยายสล็อตนะพี่
นั่นน่ะดี
หรือว่าคนที่สิบเอ็ดต้องใช้มูลค่าเงินเท่าไหร่
ก็คือใช้เงินสามแสนเหรียญห้าเหรียญเพื่อขยายสล็อตก่อนแล้วก็
คนที่สิบเอ็ดก็สิบเอ็ดเหรียญครับ
ก็สิบเอ็ดเหรียญใช่
เฉียดโดสิบเอ็ดเหรียญ
สรุปแล้วคนที่สิบเอ็ดคือสิบหกเหรียญ
อืม
ต้องคิดดีๆเพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนชื่อนี่คือเรื่องใหญ่ สมมุติว่า สมมุติว่าคนที่แปดอยากเปลี่ยนชื่อเนี่ยเอ้ยอยากอยากเปลี่ยนคนแค่โดนก่อนละห้าเหรียญ ห้าเหรียญนี่คือห้าเหรียญนี่คือเปลี่ยนนะแล้วก็พอเอาสล็อตเข้าเนี่ยแปดคือหารสองอีกสี่
พี่พี่ครับผมผมผมมีความคิดนะผมว่าเราไปคุยหน้าสภาดีกว่าถ้าเกิดเราข้องใจตรงไหนหรือจะเปลี่ยนตรงไหนเราถามสภาได้เลย
ใช่ใช่แต่แต่หมายถึงว่าเราเลือกไปก่อนดีกว่าสิบคนอ่ะ
ใช่
จะไปคุยกับเขา
เราจะเลือกจากคนที่มันจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวเพราะว่าสุดท้ายมันอยู่ด้วยกันได้แล้วก็จะให้เงินกันก็ช่วยกันฟาร์ม
ก็ต้องเนียน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แค่นั้นเอง
เออเดี๋ยวก็ขึ้นอยู่ดีเพราะว่าแก๊งอื่น
อุ้ย สภา
ชอบจริงๆเสียง
มีใคร
สภา
ไหมครับ
หัวเราะจากสภาเข้าบางนาเลย
เออจากสภาเข้าบางนา
สี่หก อุ้ยของมีค่า
ดังนั้นถ้าเกิดขึ้นแก๊งอ่ะ ขอเป็นตัวตึงพระนครก่อน
ตัวตึงพระนครนี่ใช่ใครวะ
หายแล้วผมอยู่เพชรบูรณ์ทำไงวะ
โอ้
มันเป็นคำสร้อยมันเป็นคำสร้อยสัตว์
เอาเหรอผมอยู่เพชรบูรณ์
ใครวะไม่ตื่นเต้น
ผมหลังเลย
หลังด้วยพี่
นี่นัวเนียตัวตึงไปเร็ว
ที่ไหนแล้วยอดหมดแล้วทุกวันเนี้ย
พี่ตัว
ใช่ต้องมีอาวุธ
ต้องมีอาวุธอันดับแรกเอาคัดจากอาวุธก่อนเลยครับ
ใครมีอาวุธบ้าง
เริ่ม
ไม่เอาไม่เอาเยี่ยมไม่เอา เออจิ้มอะไรเลย เออจังวะ
พี่โจ
อ๋ออ๋อยกมือโอเค
พูดอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ทำไม
โจรกระหล่ำโนเนียสามแน่นอน
ฝั่งนี้ไปไปมีอาวุธ
ไปยืนรวมก่อนไหมครับ
นัวเนียไปเร็วนัวเนีย
ไปยืนนู่นเลยไปยืน
เธอเธอไปยืนไปว่ายน้ำก่อนเธอ
เหรอ
ไอ้เธอโหเธอ
ยืน
มามามา
ฝั่งพี่พาโบครับ
ต่อแถวนะต่อแถวเกาะกันเป็นรถไฟนะ พี่ตัดไปดิพี่ตัดมีอาวุธไปก่อนเร็วพี่ขนมปังมีอาวุธไปก่อน
อาวุธพี่ก็เหมือนไม่มีว่ะ
พี่
ก็มีพี่โจนอีกก็เป็นหกละ
ตอนนี้
กระหล่ำอีก
กระหล่ำ
เป็นเจ็ดละ
ด้ามีข้าวป่ะพี่ขอข้าวไปดิ
หมดแล้วค่ะพี่
เจ็ดละบอลเลยอีกสามถ้าจะเอาหม่องเลก็แปด
หม่องเลต้องมาเพราะงานดำให้หม่องเลทำถูกป่ะ
อ่าหม่องเลยืนเลยหม่องเล
อ่ะแล้วจาขอบ
หม่องเลจาขอบ
เออ
แปดเก้าเหลือคนบอส
อยู่ที่บอสครับบอสเป็นคนเลือกฮะ
บ้าจ่างไหมคะเพราะว่าเขาเป็นเลขาแก๊ง
เหรียญ
เก็บทรัพยากร
เหรียญไอ้นี่ตีอาวุธแบบว่าอาวุธแบบนั้นมันน่าจะครบนะครับ
เอด้าเอด้าต้องรอก่อนให้โตมาก่อน
ได้ค่ะพี่
แย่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 
แย่
แย่ชอบยิ้มยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
เลย
ยิ้มยิ้มเลย
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
น้ำตาไหลเฉยน้ำตาไหลเฉย
ร้องไห้ปะเนี่ยร้องไห้ปะเนี่ยร้องไห้แล้ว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 
กับเหลืออีกหนึ่งคนค่ะ
ป่ะตอนนี้ผมนับถูกป่ะสามหกเจ็ด
คือผมก็ไม่รู้ว่าผม
พี่โจรแปดเก้า
ผมต้องขอพูดก่อนนะครับผมก็ไม่รู้ผมมีตื่นเต้นทำไมนะเพราะว่าทุกคนน่ะได้ขึ้นหมดเลย แต่แค่รอเวลาเอาของมาอัพแค่นั้นเองแค่นั้นเลยแต่มันก็ตื่นเต้นเฉพาะสิบคนแรกอ่ะเออไม่ตื่นเต้นอ่ะเออแค่นั้นเลย
มันโอนได้นะเรื่องนี้
เออถ้ามันเก็บเงินแก๊งถ้ามันโอนให้อย่างนี้มันมีปัญหาป่ะ
มีครับเพราะว่ามันไอ้นี่ได้ครับมันมันไม่ควรครับ
ใช่ค่ะ
กูลาออก
เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้
กูเลือกไม่ถูกกูเลือกไม่ถูกกูลาออก
ขอบคุณคุณฟิล์มด้วยครับขอบคุณสิบดาวครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
ทั้ง ถ้ามีคนมาถ้ามีคนมาซื้อเรื่องอะไรเงี้ยมันจะไหวกันไหมดูตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยรวมๆหลายๆอย่าง
มีอยู่แล้วบอส
ใช่
มีแน่เนี่ยๆเนี่ยหัวแดงเนี่ยคนแรกเลยเนี่ย
มีแน่
เดี๋ยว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 
คนแรกเลยเนี่ย
ตัวดูด
แต่เอาจริงผู้หญิงที่ยืนฝั่งนู้นตึงกว่าผมหมดเลยนะ
ใช่กำลังคิดอยู่ว่าโหทั้งจีเนลทั้งบ้าจางทั้งทุกคนน่ะเอด้าได้
ผมไว้ทีหลังก็ได้นะจริงแล้วอะ บอกเลย อาวุธผมก็แทบจะไม่มีผลเลยนะ
มันฝึกได้พี่อาวุธอ่ะ
มัน
มันมีประโยชน์มากพี่อาวุธอ่ะ
ปังสอนพี่ตั๊ด
ผมไงก็ได้อะสบายเลย
อาวุธที่พี่ถือทีเดียวก็แตกได้ครับ
ใช่ใช่
เฮ้ยทีเดียวแตกเลยเหรอ
ใช่ทีเดียวขี้เลย
ใช่ขี้หัวทีเดียวคือหล่นเลย
โอเค
ใช่แต่แต่ไม่ใช่หัวเพื่อนนะพี่ตั๊ด
เมื่อกี้ผมพี่ตั๊ดไม่ได้คิดถึงหัว
ส่วนมากหลายทีโอเคทีเดียวแตก
พี่ตั๊ดไม่ได้คิดแน่นอน
ใช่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 
จะตายอ่ะหิวข้าวจะตาย
จางกับเนลอ่ะเข้าก่อนไหม
เออแล้วผมไป
ไม่กูไปเอง
เดี๋ยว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 
ไม่ได้หัวหน้าหัวหน้ามันที่ก่อน
เดี๋ยว
เฮียก็ คุมอยู่ข้างหลังไง ยุคใหม่แล้ว ไม่ต้องออกตัว
จริงๆในเธอก็ตึงนะเธอแทงผมได้นะเอ้ยแต่เธอมามันโดนเลยนี่หว่า
ใช่
หายแล้ว
หรือเอามันมาล่ะ
เออ
ขอบคุณสิบดาวครับขอบคุณครับ
เมียพร้อมปะล่ะ
คำถามต่อไปคือถ้าเหรียญที่สิบเอ็ดสิบสองเราจะขึ้นเลยไหมครับ
เชี่ยสาธุโทรมาว่ะ
เออ
มัน
เนี่ย
มันต้องใช้เวลาเจ็ดวันก่อนนะจาคอบ
ว่าไง ว่าไงสาธุ
ชื่อตื่นเต้นมาทุกคน
สาธุ
ตื่นเต้นแบบปวดฉี่เดี๋ยวผมมาฉี่ก่อน
ว่าไงว่าไง
ฉี่แป๊บนึงนะโอเคไหม
โจนหายไปไหนไม่รู้อ่ะน่าจะไปส่งเมียนะ
ผมมา
แกมีเมียแล้วอ่ะแกเพิ่งมีเมีย ใช่ นั่นแหละน่าจะปั้มเมียอยู่มั้งไม่รับโทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดสาวมีเมียอีกคนนึงนะนี่เมียคนที่สองอ่ะ
เนี่ย
ลองถามก็ดูลองถาม
กินข้าวก่อนนะวะพี่จะตายปะ เนี่ย เนี่ย
หรือถ้าไม่งั้นเราก็ขึ้นสิบเอ็ด สิบสองต่อไปเลยปะล่ะ
มันต้องใช้เวลาเจ็ดวันก่อนครับเฮีย
คูลดาวน์บอส
เพราะตอนแรกไม่คือเจ็ดหมายถึงว่า ขึ้นสิบนี่คือเจ็ดก่อนเจ็ดก่อนแล้วก็สิบถูกไหมแล้วก็อีกเจ็ดแล้วก็สิบเอ็ดเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่คือหมายถึงว่ารอเจ็ดวันเพื่อจะ up slot
รอเจ็ดวันครับถึงจะ up slot ได้ครับ
อ๋อแต่คือขึ้นสิบคนแรกนี่คือขึ้นได้เลย
ใช่ครับ
ขึ้นเสร็จแล้วก็รีบๆช่วยดึงคนอื่นต่อเลยก็ไม่ใช่
อืมใช่ไหม
ใช่ใช่
แป๊บเดียวก็โถม
เสร็จแล้วตีเหรียญ
โถมก็เรื่องตีเหรียญเลยจบ
ใช่เพราะเดี๋ยว
อืม
วันอาทิตย์นี้อาทิตย์วันอาทิตย์นี้ผมกะตีเหรียญอยู่แล้วครับ
อืม
หรือถ้าไม่งั้นตีเหรียญกันก่อนเลยไหม
เออ
ทีเดียว จะได้ไม่ต้อง
แล้วค่อยขึ้นใช่ไหม
เออตูมเดียวไปเลย
ขึ้นสิบห้าคนครับจบ
ใช่ทีเดียวทั้งแก๊งเลยเอาว่า
มัน มันต้องขึ้นไปก่อนหรือว่า
มันต้องขึ้นก่อนสิบครับบอสแล้วมันถึงจะอันนี้มันจะสิบห้าเลยไม่ได้ครับ
เข้าเข้าใจหมายถึงว่า ขึ้นก่อน
ครับ
แล้วคือหลังจากนั้นก็ก็ยัดไปเรื่อยๆเลย
อ๋อยัดไปเรื่อยเลยใช่ไหมวันละคนคนนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ได้นะครับ อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะ
จะได้ไม่ต้องถ้าไม่งั้นคือถ้าเกิดขึ้นไปสิบแล้วเดี๋ยวมาช่วยกันก็ระแวดระวังกันอีกมีคน
ใช่
เออว่ะใช่
อ่าก็ก็ก็ใช่ครับอันนี้ก็ใช่
เอาเหรียญให้พร้อมก่อนเลย อืม
ใช่
ใช่
ผมว่าก็ดี
ตอนนี้สิบสิบคนพร้อมแล้วถูกใช่ป่ะ
อืม
สิบคนแรกเนี่ยคือพร้อมแล้วถูกไหม
ก็มีเหรียญ
ผมมีแล้วผมมีมีเหรียญเดียวอ่ะ
ทุกคนแล้ว
เดี๋ยวผมไปตีเดี๋ยวผมไปตีผมยังไม่ได้ตี
ทีนี้
ตีให้ครับ
ทีนี้ถ้าจะขึ้นเป็นสิบเอ็ดถึงสิบห้ามันต้องใช้อีกสองแสน
สามแสนหรือสองแสนเนี่ยผมจำไม่ได้ แล้วก็ใช้ห้าเหรียญ
เรื่องเงินน่าจะมีอยู่แล้ว สบาย
ผมผมบอสครับผมขออนุญาต
ใช้เงิน
ซื้อข้าว
ใช้เงินสามแสนครับ แล้วก็เหรียญแก๊งอีกห้าครับ
สามแสนเหรียญแก๊งอีกห้าเท่ากับว่าเราจะต้องใช้ห้าแสนรวมรวมสิบคนแรกด้วยนะถูกไหม
ต้องขายปูนแล้วมั้งเธอ
ห้าแสน
เค เค Bag ห้าอันครับ
แค่นั้นใช่ไหม
มีอยู่สบาย
อีกไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นมันแทนอาวุธแป๊บนึงครับ
อ่ะเธอพร้อมแล้วเธอมีสิบเอ็ดเหรียญ
เอา
มัน เค เค Bag ห้า stone สิบ เค เค โกหนึ่งเหล็กยี่สิบปูนสอง copper ยี่สิบแล้วก็ cash black check สามพันแล้วก็เงินห้าพันครับ
เฮ้ยจะตุยว่ะเดี๋ยวมา
แค่ห้าพัน
ใช่แล้วก็
มูลค่าเหรียญหนึ่ง
black check สามพันนะครับ
ขึ้นแก๊งมันต้องมันต้องตึง
ก็ตกว่ามูลค่ามูลค่าหนึ่งเหรียญประมาณหมื่นนึงปะตีแพงๆของในตู้เราไม่คิดเพราะของในตู้เรามี
ประมาณ
คือไงนะ
หมื่นครับเพราะ เค เค โกมันตอนนี้มันค่อนข้าง
เอา เค เค Stone มาครับสิ เค เค Stone มีใครเหลือไหมอ่ะเยอะๆ
มีเยอะค่ะ
ใช่เอา เค เค Stone ไปครับอ่ะได้ได้เยอะมาก จริงๆป่ะเอาไปทำตีอาวุธได้อีกหลายชิ้น
เค เค Stone
ใช่
จีเนลเอาไปครับเป็น เค เค โกแล้วประมาณ ยี่สิบ อันค่ะ
กองมากองคนตึงก่อนมา
แล้วก็
ขอบคุณห้าสิบดาวครับคุณพีขอบคุณนะครับ
สองร้อย
ครับ
เดสถ้าเกิดจะขึ้นสิบเอ็ดถึงสิบห้าต้องใช้อะไรบ้าง สามแสนเหรียญอีกห้าแล้วก็ตำแหน่งละ ก็ตามนั้นเลยถูกไหมสิบเอ็ดก็อีกสิบเอ็ดเหรียญโอเคขอบคุณครับ
อืมผมคิดว่าไม่ถามสภาเนี่ยบอสถาม
สามแสนกับเหรียญอีกห้า
ต่อคนเหรอ
แล้วก็ไม่ใช่ไหมเพื่อจะขยายสล็อต
อืม
จากสิบเอ็ดไปสิบห้าเนี่ยอีกสามแสน
อ๋อก็ได้สิบห้าคนเลย
ก็จะได้ขึ้นถึงสิบห้าคนเลยทีนี้สิบเอ็ดถึงสิบห้าก็ตำแหน่งไหนก็เหรียญตามนั้น
คือไม่ต้องรอวันใช่ไหมคะ
รอรอรอ
รอรอ
จันทร์พุธศุกร์ครับ
จันทร์พุธศุกร์อาทิตย์ครับ
ใช่ครับ แต่เราแค่จะเตรียมมาให้พร้อมก่อนแค่นั้นเองเอ่อบ้าจ่างตอนนี้เงินแก๊งมีเท่าไหร่
มี
หนึ่งแสนเก้าพันใช่ไหม
แสน
เก้าร้อย
หนึ่งแสนเก้าพันนะคะ
หนึ่งแสนเก้าพันกระเป๋าอะไรที่จะใส่ให้เป็นสองแสนก่อน
แล้วค่ะ
เคลียร์ไม่ถึงมันก็มี
เอ่อเราต้องใช้ทั้งหมดเจ็ดสิบเหรียญกับเงินสามแสนครับถ้าให้ครบสิบห้าคน
เจ็ดสิบเหรียญกับเงินอีกสามแสนถูกไหม
ใช่ครับนี่ยังไม่รวมสองแสนที่ขึ้นแก๊งนะครับสองแสนที่
ก็ห้าแสนก็ตีไปห้าแสน
ผมผมมีเงินดำอยู่สองแสนที่ยังไม่ได้แปลงเป็นเงินเขียว ก็ทุนไปก็ขาดเงินดำอีกสามแสนป่ะ
พี่พี่บอกว่าเหรียญเหรียญเงินดำไปตีเหรียญดีกว่า
ก็ใช่ไงก็เงินดำไปตีเหรียญ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวส่วนส่วนเงินเงินขึ้นแก๊งเดี๋ยว
แป๊บนึง
มาไหว้แล้วนะ
โอเคไม่เกี่ยวกับเราต่อเลย
โอเคส่วนเงินน่ะเดี๋ยวค่อยมารวมไหม
ตอนนี้เรามีกี่คนนะสิบห้าหรือสิบหก
สิบห้านะ
สิบห้าใช่ไหม
เอ๊ะสิบคนแรกมันใช้กี่เหรียญนะ
สิบเหรียญครับ
คนละเหรียญ
ใช่
โอเคถ้างั้นทั้งหมดทั้งมวลสิบห้าคนเนี่ยห้าแสนกับเหรียญแปดสิบเหรียญนี่คือเรื่องจบสิบห้าคน
อือฮึ
ห้าแสนเหรียญแปดสิบ
ตอนนี้เรามีแน่ๆเลยสิบเหรียญอาเธอร์มีเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบ
ในตู้พี่ตีได้อีกประมาณหกเหรียญ
ด้ามอีกสามค่ะ
สามสิบละ
ว่า
สารไม่อยู่แล้วเหรอ
ว่าต่อทุ
ไม่อยู่แล้วครับ
สารไม่อยู่แล้วครับ
สารเหรอ
ออกไปตั้งนานแล้วทุ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จะมาไหว้ศาลเหรอ
ใช่จะมาไหว้ศาลครับ
ศาลย้ายไปแล้ว
ย้ายไปไหนครับ
ย้ายออก
อ๋อย้ายออกไปเลยเหรอครับ
ใช่แต่ท่านยังอยู่ในต้นไม้นั่นน่ะไปคุยได้
อ๋อคุยได้เนาะ
คุยได้คุยได้
ครับผมครับเฮียก็ว่าหายไปไหน
กินละมุดที่ไหนวะเนี่ย
กินละมุด What happened?
อ่ะทีเนี้ย
ครับ
แปดสิบเหรียญมันเหรียญละเท่าไหร่นะก็ตีมูลค่า
แปดพันครับ ถ้าตีเป็นมูลค่าก็ประมาณเหรียญละสองหมื่นครับ รวมของด้วย
เย็ดแค่
เดี๋ยว
เอาแบบนี้ได้ไหมแบบว่าให้
มีเงิน ดำอยู่นะพี่มันทุ่น
ให้มันไม่เป็นหนักไปคนใดคนหนึ่งอ่านมาแล้วตกคนละหกเหรียญครับ แค่ไปตีมาคนละหกเหรียญ
โอ้ยหกเหรียญนี่เหรอ
ตีเพิ่มหกเหรียญ
ใช่ก็คือผมทุกคนต้องก็ก็เกินแล้วก็ก็
ก็เกินแล้วก็ซื้อต่ออาเธอร์
ก็ก็ใช่
ก็ซื้อต่ออาเธอร์จบ
แบบแฟร์ก็เนี่ยครับคนละหกเหรียญ
ผมต้องหาไอ้ เค เค Back เค เค Stone เยอะเลย ผมให้ทุกคนหมดแล้วให้หมดแล้ว
ไม่เธอไม่ต้องตีแล้วไงเธอสิบเอ็ดแล้ว
ใช่
มีสิบเอ็ดแล้วไม่เกี่ยว
เธออยู่เฉยๆเลย
เอาไอ้ห้าอันน่ะแบ่งคนอื่นไปงั้นน่ะจะได้ตีง่ายขึ้น
เธอนิ่งๆได้เลยหรือว่าเธอไปอยู่เคียวสวยได้เลยเอ้ยไปอยู่สูตรเตี๋ยวได้เลย
นะมาไหมคุยให้ให้เดินไปคุยไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปอยู่ในต้นกล้วย
พี่โจมาพี่โจมาเย็ดโด
เดี๋ยวเธองอนพี่โจน
ครับผมว่าไงครับ
เราคุยกันแล้วครับว่า เราจะทำทรัพยากรในการขึ้นแก๊งเนี่ยให้ครบทุกคนก่อนแล้วค่อยขึ้นขึ้นแก๊งครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราขึ้นสิบคนแรกแล้วเนี่ย มันจะลำบากการใช้ชีวิตร่วมกัน
ครับ
เราต้องหาเงินห้าแสนกับเหรียญแก๊งอีกแปดสิบเหรียญครับ
พี่ shouting หรือเปล่า
normal
อย่าสำเนียงเต้
แป๊บนึง
ห้าแสน
แป๊บนึงนะพี่
แปดสิบเหรียญนะคะ
วงมันกว้างอ๋อแป๊บนึงนะ
ก็ก็สรุป
แป๊บนึงพี่
สองหมื่น
แป๊บนึง
ไม่งั้นง่ายสุดก็คือหารหกเอ้ยเป็นคนละหก
เดี๋ยวค่อยคุยพี่เดี๋ยวค่อยคุย
สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะ รอรถออก
ไม่ได้ยินที่ผมพูดใช่ปะ
เฮ้ยใจเย็นคนนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาสักป๊าบมาไม่ไม่ได้ยินผมพูดเหรอพูดขึ้น
พี่พี่ได้ยินเหรอ
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะต่อได้เลยครับ
พยายามตีวงให้ได้ยิน พยายามตีวงให้ได้ยิน ตอนแต่คือตอนเนี้ย พี่พี่โจนต้องไม่ shouting เอ้ยไม่ไม่ไม่กระซิบแล้วฮะ ไม่ whisper ว่า
โอเค normal แล้ว
โอเค เราต้องการเหรียญแปดสิบเหรียญกับเงินห้าแสน
ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง
ตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเราเรามีเหรียญอยู่ประมาณสามสิบเหรียญกับเงินอีกประมาณหนึ่ง
แสนหนึ่ง
มึงมีเงินดำเท่าไหร่อะ
เงินผมมีนะ เอาไปก่อนเลยแม่
บอสครับ
ว่าไง
ที่ยังไม่แปลงเป็นเงินอะ
คือ
คนไหนพูดดีๆเฮ้ย
คือคนไหนที่แบบมียากัญชงครับ ที่ไม่ได้ขาย
พี่มีเจ็ดสิบ
ที่มีเพียบเลย
มีเหมือนกัน
เรามีกันหมดอยู่แล้ว มีไม่ต่ำกว่าคนละร้อย
เดี๋ยวไปเทไว้ที่มันให้หมดเนี่ย น่าจะแป๊บเดียวอะ
เดินได้ไหมหม่องตรงเนี้ย เคสหม่อง
ได้เดี๋ยวผมช่วยได้ครับ
มองบอกเทมาให้หมดผมขอเวลาวันเดียวผมติดคุกประมาณสามเดือนได้เลย
เคยทีหม่องแก่แล้วอยู่เนี่ย
ก็ต้องเอ่อถ้าเกิดคำนวณทำเอ่อคำนวณเป็นเงินดำหน่อยครับต้องใช้ประมาณเท่าไหร่เพราะเงินดำตกเหรียญละเท่าไหร่ห้าพันใช่ไหม
เอ่อเงินดำเหรียญละสามพันครับ
เหรียญละสามพันเพราะตอนนี้
บัตรอีกนะบัตรอันนั้นอีกนะบัตรอีกนะ
ใช่บัตรสามพัน
บัตรบัตรส้มอีกล่ะ
ถ้าขายกัญชงได้หมดอ่ะ ขึ้นได้เลย
ไม่ดิจาขอบคือคือเงินดำอ่ะสามพันก็คือเราไปทำบัตรส้มไง
อืมแล้วตีเหรียญตีเหรียญใช้เงินเขียวอ่ะ
อ่าใช่ครับใช้เงินเขียวห้าพันครับ
แต่ว่ามีโอกาสแตกนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องเผื่อไปเป็น
ก็นี่แหละก็
ต้องเผื่อด้วย
ก็อย่างที่บอกว่าตีไปแล้วครับคนละหกเหรียญครบ
อ๋อก็คือรับผิดชอบคนหกเหรียญจบเลย
ใช่ครับคนละหกเหรียญจบเลย
ใช่
แค่นั้นใครจะตีแตกเยอะแตกน้อยก็ก็ก็แล้วแต่ดวงเลยคนละหกเหรียญ
ก็รับผิดชอบไปตรงนั้น
ใช่ครับแล้วก็ส่วนเงินห้าแสนเนี่ย
ทำยังไงอ่ะหกเหรียญต้องทำยังไงอ่ะ
ก็ไปไปตีไงบอสแบบที่ตีอ่ะ
ถ้าแบบที่ตี
จัดการให้เราแค่ไปยืนตรงนั้นเฉย
ๆถ้าถ้าอยากให้จัดการแบบวันนั้นน่าจะตีหัวพ่อพาโบก่อนแล้วก็พาไปตี
มึงดุจังวะไอ้โนเนีย
ไม่ได้ไม่ยอมไป
อ่ะโอเคมึงเป็นบอส
ไม่พี่เป็นพูดละขึ้น
ครับพี่เนีย
พูดละขึ้นพูดละขึ้น
แบบแฟร์อีกไหม
อย่างนี้อย่างนี้เราเอาเหรียญมารวมมันก่อนไหมจะได้จะได้รู้
ได้งั้นเจอเลเบลไหมเจอเลเบล
ได้
เอาเหรียญมารวมก่อน เหรียญรวมกันรู้ขัดเลย
พี่โจนเอากระบะออกนะฮะพี่ตั้งเอากระบะ
ห้าแสนที่ที่เราจะขึ้นแก๊งนะครับ
กระบะพังเดี๋ยวนี้
ใช่เรียกช่าง
ต้องซ่อมควันขึ้นโอเค
เบิกเบิก
คนละสามหมื่นสามครบเลยเหรอ
ใช่ครับก็สิบห้าคนสามหมื่นสามคูณสิบห้าก็แสนก็ห้าแสน
เห็นด้วยค่ะก็
คือคือยังไงนะ
ตีเหรียญมาแล้วก็รวมเงินกันจบ
อ๋อคนละสามหมื่นสาม
รับผิดชอบมาคนละสามหมื่นสามแล้วก็เหรียญนี่หกเหรียญนี่คือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบของตัวเองไป
เดี๋ยวนะมันมีสิบห้าแน่ป่ะเดี๋ยวลองนับไปก่อนดิมันสิบหกก็ได้ถ้าสิบหกนี่หนักเลยนะ
แล้วทีนี้
สิบหกใช้เงินห้าแสน
ใครเป็นคน
เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้
เดี๋ยวนะนับก่อนตรงนี้มีหนึ่ง
สิบหก
นั่นไงว่าแล้วขัดกระหล่ำ
สิบหกนี่ใครอีกคน
กระหล่ำพี่ตัด
กระหล่
ก็ขึ้นตรงนี้ให้จบก่อนไหมหรือยังไงแล้วแล้วถ้าขึ้นเปิด
หล่ำหล่ำมันจะขึ้นเลยเปล่าหรือว่าไงต้องถามว่า
ใช้เงินห้าแสนครับแล้วก็เหรียญนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้แป๊บนึง
ก็นี่ไงก็เดี๋ยวกำหนดวันว่าให้เงินวันไหนดีกว่าไหมให้ที่บ้าจ่าง ก็ครบเลยห้าแสน หรือใครมีจะจ่ายเลยก็ได้ วันอาทิตย์ไหมล่ะ deadline วันอาทิตย์
ไม่สิบห้านี่ เดี๋ยวนะผมกำลังนับอยู่มันสิบห้าใช่ไหม
สิบห้าพอดีเป๊ะเลย
เออสิบห้าพอดี
ลำอีกเป็นสิบหกนะใช่ไหม
เออรวมหลำแล้วรวมหลำ
แล้วเป็นสิบห้าพอดีค่ะ
ก็คนละสามหมื่นสามใช่ป่ะครับ
สามหมื่นสามครับ
เจ็ดแปดเก้า
สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม
สิบสี่กำลังสิบห้าครบอืมสิบห้าครับ
นะครับได้ไหมอ่ะ
สวัสดีครับ
deadline วันอาทิตย์โอเคนะครับ
บางนาครับพี่สดา
deadline วันอาทิตย์ ทั้งเหรียญทั้งเงินโอเคป่ะ
โอเคป่ะ
ครับ
โอเคครับไม่ติดครับ
ที่ไหนที่ไหนพี่สาวได้
อ่ะได้ครับงั้นเราค่อยว่ากันวันอาทิตย์อีกที
เพิ่งจะบึ่งรถออกไปเมื่อกี้เนี่ยส่งเดี๋ยวผมบอก
ทีเดียว
ให้ส่งไว้ผมก็ได้
โอเคมีเป้าหมายนะทุกคน
ส่วนผ้าที่ผมซื้อที่พหุรัตน์ผม
น้อยใจ
ก่อนนะครับ
น้อยใจเหรอ
อะไรนะ
พี่
ผ้าอ๋อผ้าผ้าตัดเสื้อเหรอครับ
ผ้าตัดเสื้อครับเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
เก็บเฮ้ยมันก็ได้เลยนี่
อ๋อดำเนินการไปล่วงหน้าได้เลยนะครับ
ใช่ฮะดำเนินการเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่ได้นี่หว่าต้องขึ้นแกงก่อนก็คือวันอาทิตย์ครับพี่พี่โจน
โอเคได้ครับ
เคาะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่
เอ่อเราควรจะเคาะกันเพื่อเป็น official อีกทีไหมครับหรือว่า
โทษนะครับถ้าขึ้นถึงสิบห้าคนเราจะได้สองชุดครับ
เอ้าสองชุดเลยเหรอเฮ้ย
ใช่ใช่
ลอง
ก็สวย
จากสิบไปสิบห้าเราขึ้นได้อีกชุดหนึ่ง
ก็สวยนะครับลงตัวเลยก็แล้วเราจะต้องเอ่อลงคะแนนเสียงกันอย่างเป็นทางการไหมหรือยังไงต่อ
ก็ถ้างั้นเดี๋ยวหลังจากจบวันนี้ให้ทุกคนไปลงหนังสือเอ้ยไปลงคะแนนที่หนังสือแล้วกันข้างหลังเขาเรียกว่าอะไรนะหนังสือพิมพ์เหรอ
นิตยสาร
เรือนนิตยสารครับ
เฮียครับชุดลำลองจะได้ตอนที่สิบหกถึงยี่สิบครับเฮีย
เอาเหรอ
ครับใช่ครับ
นั่นแปลว่าเราก็ต้องเอาชุดทางการก่อนอยู่ดี
ใช่ครับหนึ่งชุดที่ใส่
งั้นอีกชุดหนึ่งก็ต้องรอ
ครับผม
แล้วโลโก้ล่ะครับจะโหวตกันไหมครับ
อ่าโลโก้ยากสุดเลยนี้
ใช่เพราะว่าตอนนี้มันเป็นโลโก้ที่ติดกับชุดที่ออกแบบมาเรายังไม่ได้คุยว่าเอาจริงๆมันจะเอาตามโลโก้นั้นเลยไหมมีใครเห็นหรือไปเจออะไรที่คิดว่าสวยๆชอบก็เอามาแปะให้โหวตกันได้นะจริงๆทำเดียวกับเสื้อก็เลยไปทำแต่เอาเป็นว่าถ้าใครเจออันไหนที่เฟี้ยวๆก็เอามาแปะได้นะครับอะไรนะปังไออะไรนะ
บัตรฟาดบัตรฟาดครับ
บัตรฟาดอ๋อ
เรื่องเรื่องเหรียญแก๊งไอ้มันคนละหกเหรียญของผมมันถ้าปัญหาสิบห้าไอ้ก็เอาของผมไปหกเหรียญครับ
ก็ขายต่อคนที่ยังไม่มี
ขายต่อไง
อ๋อขายต่อ
ใช่ใช่
ให้ก็ได้นะ
ให้เลยก็ได้นะพี่ผมไม่รู้ขายทำไมอ่ะ
ให้ใครอ่ะ
ใครก็ได้ครับ
ไม่
ให้
ให้ใคร
ให้ใครอ่ะให้ใครอ่ะ
ให้ใคร
เขาพูดเขาพูดขนาดนี้แล้ว
เออ
ให้พี่พาโบไปเลยครับพี่พาโบ
เย่
แล้วผมให้อีกห้าเหรียญ
เย่
โอ้ยเย่เป็นเด็กเลยโอ้โห
ไม่ทำอะไรเลยไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
โอ้ร้องเย่โอ้
พี่พาโบบอกอยู่รีเบลครับเหรียญ ก็ให้พี่พาโบไปเลยครับ
ก็ทุ่นไปได้เยอะ
พี่พาโบก็ไม่ก็ไม่ต้องพาโบก็ไม่ต้องตีเหรียญห้าเหรียญครับ
เย่
อ๋อโอเค สวย
อ่ะเธออย่าลืมคืนปังด้วยนะ
อ่าเรียบ
ทวงแล้วทวงแล้ว
ไม่ อ่ะ
ทวงแล้วทวงแล้ว
ทวงแล้วทวงแล้ว
คือผมติด เค เค Back ขนมปังอยู่เก้าครับใช่แต่ว่า เค เค ผมหมดตู้แล้วครับผมให้พี่พาโบ เค เค โกไป
หมดเวลาสนุกแล้วสิ เปิดบาทฟาสฟาร์มแล้วกูพาขึ้นกูดิ
ใช่ วันนี้พี่ก็ต้องฟาร์ม
ต่อไปคือ
วิ่งทำรอบ
เอาไงครับไปเลเบลไหมหรือหรือไม่ต้องไปไปเที่ยวเล่นกันดีกว่า
เคลียร์ลงตัวแล้วนี่
ได้ไหมคะคนที่
เดี๋ยวนะโทษทีนะ มีคนบอกว่าถ้าขึ้นวันเนี้ยมันต้องรอไปอีกเจ็ดวัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะต้องรออีกเจ็ดวันค่ะ
ถึงจะเพิ่มสล็อตได้
ถูกแล้วแต่ว่าเรารวมของก่อนไงบอส
โอเค โอเค
ก็รอตามกฎอะไร
เรารอวันอาทิตย์นี้ของครบ เราค่อยรออีกเจ็ดวันก็ได้ไม่เป็นไรถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ในหัวสมอง โอ้พี่มันอีกเจ็ดวันนะพี่นะมันไม่ได้มันประมาณนี้น้ำเสียงเขาประมาณนี้ครับ
โอเค
ก็เลยอธิบายให้เข้าใจว่าพวกเราไม่ได้รีบครับพวกเราต้องการให้ทุกอย่างพร้อมครับ นะครับพี่